เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Honda Accord ครับ ตัวท็อปเลยครับมีsunroofด้วยเบาะปรับไฟฟ้าด้วยสีสันภายนอกก็สวยงาม คันนี้ Accord ตัวท็อปสุดนะครับเป็น Accord ท้ายก้อนปี 95 ครับคันนี้เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับเครื่อง VTEC ดิสเบรกทั้ง4ล้อครับ ABS Airbag มีให้ครบๆนะครับมีเครื่องเสียงจอสัมผัสด้วยกุญแจรีโมทภายในสวยสะอาดครับ สีสันเงางามถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยๆสภาพดีๆท่านผู้ชมเลือกซื้อกันประจำทุกวันครับ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย อันนี้ก็รีวิวดูคันนี้กันเรื่อยๆก่อนครับมีสเกิร์ตล่างให้รอบคันมีสปอยเลอร์หลัง โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับกระจกไฟฟ้าเบาะปรับไฟฟ้าครับ แอร์ออโต้ครับแอร์ก็เป็นระบบออโต้เครื่อง VTEC เครื่องเสียงจอสัมผัส กุญแจรีโมทนะครับรถสวยๆสภาพดีหายากแล้วนะครับ รถขับดีเล่มครบภาษีปีหน้าครับภาษีปี66เปิดราคามาที่ 53,000 บาทครับราคานี้ก็ สมเหตุสมผลนะครับสมน้ำสมเนื้อ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับพิกัดดูรถอยู่ลำปางท่านใดหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูทดลองขับกันได้ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ หลังคาsunroofเบาะไฟฟ้า ระบบไฟติดครบใช้ได้ครบ สวยๆเลยครับดิสเบรกทั้ง4ล้อสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ